ครับก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ ก็วันนี้จะมาแนะนำ สำหรับอุปกรณ์นกเขานะครับ อุปกรณ์นกเขาใหญ่ อันนี้เรียกว่าไข่จิ้งจกนะครับ บางที่ก็เรียกว่าลูกหมุน นะครับ แล้วก็อีกบางที่ก็จะเรียกว่าลูกหันนะครับ อันนี้ ก็แล้วแต่นะครับ ก็คือ การเรียกไม่เหมือนกันนะครับ แต่ก็จะมาดูกันว่าวิธีใช้มันใช้ยังไง อ่า บางท่านก็จะใช้เป็นกิ๊บคล้ายๆกับกิ๊บตกปลานั่นแหละครับ แต่ว่าอันนี้มันจะเป็นรูปแบบของ อ่าเลขแปด นะครับ เป็นเป็นลูกลูกลูกหมุนหรือว่าไข่จิ้งจกนั่นเอง จะมาทำการลองวัดขนาดดูนะครับวันนี้ หลายท่านก็สงสัยอยู่ว่า ขนาดของมันจะ ประมาณไหนนะครับหนูจะลองวัดกัน ก็ลองวัดจากความหนาก่อนนะครับ ความหนาจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสามจุดหกห้ามิล แล้วก็ความหนาด้านข้าง ความหนาด้านข้าง ห้าจุดหนึ่งหนึ่ง มิล นะครับ เรามาดูขนาดรูกัน รูเล็กมากนะครับ ค่อนข้างจะวัดยากหน่อย ขนาดรูก็ ขนาดรูอยู่ที่ประมาณสองมิลนะครับ ขนาดรู ขนาดรูอยู่ที่ประมาณสองมิล นะครับ ครับขนาดรูสองมิลนะครับ ขนาดรูสองมิล อ่าแล้ววิธีใช้ของมัน เป็นแบบไหน วิธีใช้มันเป็นแบบไหน เพราะบางท่านก็ถามมา ว่าเวลาผมโพสต์เข้าไปในกลุ่มบางท่านก็บอกว่าเครื่องประดับไม่เกี่ยวกับอุปกรณ์นกเขา คือเขาไม่รู้จักนะครับ บางที ผมก็พยายามอธิบาย พออธิบายก็หายเลย อ่านี่ก็เป็นสายผูกขานะครับ สายผูกขา ก็ใส่เข้าไปในสายผูกขาเลยนะครับ สำหรับผมสายผูกขานี้ผมจะม้วนสองรอบนะครับ แล้วก็หนึ่ง สอง ผมจะม้วนสองรอบนะครับ เมื่อได้แล้วก็ไปค่อยๆดึงทีละนิดทีละนิดให้มันเป็นสองชั้นนะครับ ให้มันเป็นสองชั้น อ่า ปมที่มาตรฐานก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นสองชั้นลักษณะนี้ เมื่อเราใส่ไข่จิ้งจกด้านใดด้านหนึ่งไปแล้วนะครับ อ่า จะติดตรงนี้พอดี จากนั้นก็ตัดออก ตัดส่วนที่เหลือออกนะครับ ด้านปลาย ด้านปลายหาง ก็ตัดให้อยู่สักประมาณเนี้ย ก็ตัดออกเรียบร้อยนะครับ แล้วทีนี้ก็ลน คือพยายามลนให้ ให้มันเกือบสุดนั่นนะครับ คือไม่ต้องไปขยี้มันต่อนะครับ ให้มันเป็นตัวล็อกไปเลย ให้มันเป็น เป็น เป็นหัวแบบนี้ครับ ให้มันเป็นตัวล็อก ล็อก อ่า ล็อกไอ้ตัวที่เรามัดเอาไว้นะครับ อ่า เมื่อเรามัดเสร็จแล้วเราก็มีสายเลี้ยงนะครับ สายเลี้ยง ท่อนหลัง อ่า นี่คือสายเลี้ยง สายเลี้ยงท่อนหลังขนาด อ่า หนึ่ง หนึ่งร้อยสามสิบปอนด์นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ ก็มีขนาด อ่า อ่า เส้นประมาณหนึ่งมิล หนึ่งจุดห้ามิล นะครับ เส้นประมาณ หนึ่งจุดห้า มิล สายเลี้ยงท่อนหลัง หนึ่งจุดห้าสิบ มิลครับ โดยประมาณ อ่า โดยประมาณ หนึ่งจุดห้าสิบ ก็คือ หนึ่งมิลครึ่งนะครับ ต่อเส้น ขนาดเส้น เป็นชนิดของสายถักนะครับ ชนิดของสายถักที่ถักจากเส้น พี อี มีแกนข้างในด้วย ก็คือสวมเข้าไปได้เลย ก็มัดแค่รอบเดียวนะครับ หนึ่งรอบเท่านั้น จากนั้นก็ดึงให้แน่นอาจจะเป็นปมนะครับ มัดปมแบบนี้ง่ายๆนะครับ เป็นปมแบบนี้ คล้ายๆรูปหัวใจนะครับ เป็นปมง่ายๆจากนั้นก็ลนไปเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ให้มันเป็นปมแบบเนี้ย แล้วก็กดนิดนึงนะครับ เพื่อให้มันเป็นตัวสำหรับล็อกล็อกปมเอาไว้ ให้มันเป็นคล้ายๆหัวหมุดนะครับ อ่า จะเป็นลักษณะนี้เรียบร้อยแล้วอ่า มันจะออกมาเป็นลักษณะนี้นะครับ ทั้งสองด้านก็หมุนนะครับ ทำให้หมุน อ่า มันใช้ทำอะไร มันมีประโยชน์ยังไง ก็มันมีประโยชน์ที่ว่า คือเวลาเราผูกขานกเนี่ยครับ พอเราใส่สายเข้าไปที่ขานกแล้ว นกมันจะอยู่ไม่นิ่งนะครับ คือตามธรรมชาติของเขา มันยังไงมันก็ต้องอยู่ไม่นิ่งอะครับ ไม่ว่านกชนิดไหน พอเราใส่ขาเรียบร้อยแล้วนกนี่มันจะเดินไปทั่วของกรงนะครับ มันจะเดินไปทั่ว บางคนก็ใช้ชานนะครับ ถ้าใช้ชานนี่ตัวนี้จะจำเป็นมาก สายผูกขา ก็คือมันจะเดินไปเดินมาเดินไปเดินมา ตัวนี้มันจะหมุนให้ตลอดนะครับ ตัวนี้มันก็จะหมุนตามให้ว่านกมันจะเดินไปทางไหน มันก็หมุนไปทางนั้น ถ้าเกิดว่าไม่มีตัวเนี้ยช่วยหมุน ช่วยหมุนให้กับสายนะครับ มันจะทำให้สายบิดเป็นเกลียว พอสายบิดเป็นเกลียว คือจะเป็นลักษณะนี้ครับ มันจะกลายเป็นเป็นเกลียวไปเลย จะกลายเป็นเกลียวลักษณะนี้พอกลายเป็นเกลียวเสร็จมันก็เข้าหาที่ขานกนะครับพอมันเกลียวเกลียวเกลียวบิดไปบิดมามันก็ ไปติดอยู่กับขานกอีกทีหนึ่งไม่ก็ติดหางบ้างติดนู่นติดนี่บ้าง ถ้าไม่มีลูกหมุนนะครับถ้าไม่มีลูกหมุนมันจะเป็นแบบนั้น ก็ตัวนี้ช่วยให้เชือกหมุนนะครับ ช่วยให้เชือกหมุนได้ ตามความต้องการของนกที่ว่าจะเดินไปไปไหนมาไหน อ่านะครับพอเข้าใจนะครับ ว่าหลายท่านก็สงสัยอยู่เขาบอกว่าเป็นเครื่องประดับ สำหรับผู้หญิง ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาถึง คอมเมนต์มาแบบนั้น ไม่สามารถโพสต์เข้าในกลุ่มได้ จะอธิบายแบบนี้เลย แล้วก็สายนี้จะมีอะไรบ้างนะครับสายตัวนี้จะมีอะไรบ้าง ก็มีตะกั่วนะครับตะกั่วเป็นตัวช่วยถ่วงสำหรับให้ อ่า มันให้ให้สายมันหมุนอีกทีหนึ่งนะครับช่วยถ่วงไว้ ให้สายมันหมุนอีกทีหนึ่ง อันนี้เป็นตะกั่วกลมนะครับมีขายนะครับทางร้านมีขาย อ่าเราใส่ไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เรามัดไว้ก่อนนะครับมันจะมี หลักอีกทีหนึ่งนะครับ มันจะมีหลัก เพื่อปักนกต่อดินอีกทีหนึ่งนะครับ อ่า นี่คือครบแล้วสำหรับสายสายเลี้ยงนกเขานะครับ นี่คือครบชุดสำหรับไข่จิ้งจก แล้วก็หน้าที่ของมัน อ่านะครับ ก็อันนี้ เสร็จเรียบร้อยสำหรับสาย ก็คือไข่จิ้งจกทองเหลืองนี่ก็จะมีแบบอะไรนะ อ่ามีแบบของของไก่ด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นขนาดของไก่จะใหญ่ขึ้นมาเล็กน้อย ความต่างจะไม่นั่น ความต่างก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ ของไก่ก็ใช้เหมือนกันนะครับ ก็ ทำไมถึงไข่จิ้งจกทองเหลือง นะครับก็คืออย่างแรกเลยที่ทุกคนเข้าใจกันก็คือมันจะไม่เป็นสนิม นะครับไข่จิ้งจกทองเหลืองไม่เป็นไม่เป็นสนิมพอไม่เป็นสนิมเนี่ยมันจะใช้ใช้ไปนานๆมันจะไม่มีคมนะครับมันจะไม่มีคมตามตามตามขอบเนี่ยฮะ ตรงนี้ก็ไม่มีคมอยู่แล้ว พอ ไข่จิ้งจกบางตัวพอใช้ไปนานๆมันก็จะทำให้เกิด คือคือเชือกมันจะสีกันสีกันทุกวันทุกวันมันก็คมใช่ไหมครับบางบางบางชนิด แต่แบบนี้ไม่ไม่ทำให้คมนะครับ พอคมปั๊บนกก็ดึงทุกวันทุกวันทุกวันก็อาจทำให้เชือกขาดได้ ก็ปัญหาที่พบบ่อยที่เชือกขาดแล้วนกหายไปเลยก็คนที่ใช้ชานนะครับ ใช้ชานสำหรับเลี้ยงเลี้ยงนก เนี่ยฮะก็คือไข่จิ้งจกทองเหลืองนะครับ ไม่มีคมบาดเชือกไม่เป็นสนิม ไม่เป็นสนิม นะครับ แล้วก็มีความหนาและแข็งแรง คือใช้ไปเถอะครับ ไข่จิ้งจกนี้ก็ มันกำหนดปีไม่ได้ว่ามันจะหักมันจะเสื่อมเมื่อไหร่ ก็มันไม่เสื่อมนะครับ ผมใช้มานานแล้วแค่เม็ดเดียวผมใช้มาหลายปีแล้วเหมือนกัน ก็ไม่ยังไม่มีปัญหานะครับ คือนกสีไปทุกวันทุกวันเนี่ยยังไงก็ไม่คมนะครับ มันจะไม่มีคมบาดเชือก <coughs> โอเคนะครับ ไข่จิ้งจก ตอนนี้ ของนำเข้ามา หนึ่งพัน เม็ดนะครับ มีราคาส่งให้ มีราคาส่งให้พ่อค้าแม่ค้าที่จะนำไปวางขายต่อนะครับ อ่า ก็ถ้าหากว่ามีเรื่อง ข้องใจอะไรตรงไหนก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ตามเบอร์ติดต่อที่แจ้งไว้ โอเคนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ